One, two, three, come on!
Come on, come on.
มาจ้ามาเลี้ยงน้องลากันนะจ้า น้องลาไม่ใช่น้องหมานะคะทุกคนค่ะ มาเลี้ยงน้องลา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 นะคะ น้องลาไม่ใช่น้องหมานะฮะ คนมาขี่ม้ากันนะคะทุกคนค่ะ ขี่ม้ากันดีมากๆเลยค่ะ ดีมากๆ สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้โขสุขคนด้วยจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าช่วงเมาท์มอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยค่ะ ที่เก่าเวลาเดิมนะคะเพิ่มเติมแต่เรื่องเมาท์มอยเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะทุกคนค่ะเราสู่กันฟังเป็นประสบการณ์เป็น คติสอนใจเป็นอุทาหรณ์บ้างนิดนึงแล้วกันนะคะ วันนี้ได้อะไรมาอวดมาอ้างครับทุกคนค่ะ ตลาดนัดเมื่อวานค่ะก็มีครึ่งวันเขามีถึงบ่ายโมงนะครับเพราะว่าหลังบ่ายโมงไปอากาศมันร้อนมากค่ะ ได้ลูกอะไรครับบางครั้งก็ เรียกอะไรคะแครนเบอรี่หรือเปล่าคะ เปรี้ยวจนหอยกระดกเลยค่ะหรือว่า มะยมฝรั่งมันอันเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ รูดลงไปใส่ถ้วยเทน้ำปลารสดีอะไรใส่เข้าไปซดกินโกโก้นะคะ สมๆนิดนึงนะคะกระเทยแผ่ทองนิดนึงค่ะมานี่นะคะ มีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังค่ะตามเพจ ของคนที่อยู่เมืองนอกทางฮอลแลนด์นี่แหละค่ะ โตโต้ก็ติดตามเพจคนไทยในเนเธอร์แลนด์นะคะเห็นเรื่องของน้องคนหนึ่งนะคะ กลัวตัวเองเป็นโรคซึมเศร้านะคะเพิ่งมาอยู่ฮอลแลนด์ได้ไม่นาน ทีนี้โตโต้ก็จะมาพูดให้ฟังแล้วกันนะคะมาชี้แจงนิดหนึ่งนะคะ การมาอยู่เมืองนอกการมาใช้ชีวิต กับการมาเที่ยวมันไม่เหมือนกันนะคะโตโต้ถึงบอกไงคะว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจมาใช้ชีวิตกับแฟนกับสามีทางเมืองนอกเมืองนา เราถ้าเป็นไปได้ให้เราไปเรามาก่อนสัก 2-3 รอบก่อนนะคะมาเที่ยวก่อนมาได้เห็นการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตของแฟนของคนทางนี้สังคมวัฒนธรรมประเทศนี้นิดหนึ่งก่อนค่อยตัดสินใจนะคะ บางคนก็ คบกันกับแฟนยังไม่นานก็รีบตัดสินใจแต่งงานทำวีซ่านู้นวีซ่านี้ก็เข้าใจอยู่ค่ะ เนาะค่ะบางคนก็ เราไม่ได้ว่านะครับถ้าพูดแบบบ้านๆนะคะอย่างโตโต้เองตอนหาผัวฝรั่งเฮากับย่านบ่ได้ผัวย่านบ่มีผู้เบิ่งย่านบ่มีผู้เอาเฮาก็ต้องเฝ้าคว้าพุ่นคว้านี่ตามหน้าตามหลังก่อนอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้แต่ละคนนะคะ ความต้องการของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันแต่พอเรามาแล้ว เราก็ค่อยทยอยปรับตัวนะคะถ้าเราปรับตัวได้ไว ให้โอกาสตัวเอง เข้าถึงสังคมเขาไวเรียนรู้ตัวบทกฎหมายภาษาวัฒนธรรมต่างๆเขาถ้าเราหัวดีถ้าเราเร็วถ้าเราปรับ ตัวได้เร็วได้ทันโอกาสเราก็จะได้มีงานทำได้มีโอกาสเจอสังคมใหม่ๆอะไรใหม่ๆ น้อมรับปรับตัวไม่ว่าจะเป็นภาษาวัฒนธรรมสิ่งที่เราได้เห็นสิ่งที่เราได้อยู่นะคะมันแตกต่างกันกับตอนที่เรามาเที่ยว เรามาเที่ยว อะไรมันก็อาจจะดูสวยงามเลิศหรู perfect เรามาตอนพอดีแฟนเราหยุดงานพอดีเดือนหนึ่งหรือว่า3 อาทิตย์ก็ว่ากันไปแฟนก็จะโชว์เราเมืองหลวงบ้างตรงนู้นบ้างที่เที่ยวบ้างกินอยู่แบบดู perfect หน่อยนึงนะคะนานๆแฟนมาหาจะพาแฟนไปลำบากมันก็ไม่ใช่ฝรั่งบางคนก็ต้องคิดอย่างนั้นก็เหมือนเขาลางานไปหรือว่าเขาหยุดช่วงวันหยุด holiday ของเขาก็ไปเมืองไทยเขาก็จะทำให้มีให้อะไรมีความสุขกันอยู่ทางนู้นเขาก็จะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องงานเรื่องการเรื่องความลำบากทางนี้ให้เราฟังนะคะแต่พอเรามาใช้ชีวิตอยู่เราก็เปิดใจที่แน่ๆก็คือเปิดใจยอมรับปรับตัวในสถานการณ์ในสถานที่นั้นๆนะคะถอดหัวโขนเราทางเมืองไทยออกแต่น้องคนนี้ก็ เขาบอกว่าก็เคยทำงานดีๆมา อาจจะทำงานเป็นพยาบาลเป็นนู่นเป็นนี่มาถือใบปริญญาจากบ้านเรามาฉันอยากทำงานนะมาอยู่ 3-4 เดือนทำไมต้องไปเริ่มทำงานตัวนี้ตัวนั้นถ้าเราไม่เลือกงานนะคะ ถอดหัวโขนทางเมืองไทยเราก่อนใบปริญญาเราก็ถือมาเราจากทำงานโรงพยาบาลเหมือนเดิมเราก็มาเรียนต่อฝ่ายของเขาก่อนปี2 ปีก็ว่ากันไปเราอยากทำงานออฟฟิศหรือว่างานดีๆที่เราเคยทำมาจากทางเมืองไทย เราก็ค่อยเรียนรู้ค่อยหาที่เรียนก่อนนะคะไม่ใช่ว่าเราจะ เอาใบปริญญาเราเข้ามาเทียบเขาจะได้ทำงานกับเขาในทันทีเร็วไวมันไม่ได้ค่ะเราต้องมาเรียนรู้ตัวบทกฎหมายภาษาเรียนรู้การใช้อะไรต่างๆของทางนี้ก่อนนะคะ ยอมถอดหัวโขนนิดนึงค่ะจะได้เบาหัวไปไหนก็จะไม่ได้หนักอย่างโตโต้เองนะคะก่อนที่จะมาอยู่กับแฟนนะคะ ตอนนั้นก็เป็นผู้จัดการร้าน3 ปีนะคะ ถ้าเรายึดติดคำว่าผู้จัดการจะเป็นผู้จัดการโรงแรมมาผู้จัดการร้านอาหารมาทำไมฉันมานี่ฉันต้องมาทำความสะอาดมาทำงานโรงงานต้องไปวิ่งขัดห้องน้ำต้องไปทำนู่นต้องไปทำนี่ทำไมไม่เหมือนบ้านฉันถ้าเราคิดอย่างนั้น เราก็จะไม่ได้พัฒนา ไหนๆเรามานะคะเราที่เรามาอยู่ใกล้แฟนอย่างหนึ่งเราก็ต้องคำนึงนะคะเราจากจะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับคนที่เรารักคนที่เขารักเราเป็นห่วงเราอย่างน้อยเขาเลิกงานมาถึงเราการงานใหม่ๆเราอาจจะยังไม่มั่นคงเท่าแฟนแฟนมีงานที่มั่นคงเหมือนโตโต้เองแฟนโตโต้เองก็เปรียบเทียบก็เหมือนราชการนะคะ ถึงเราทำงานทำความสะอาด อาทิตย์หนึ่ง3 ครั้ง4 ครั้งไปทำงานทำความสะอาดตรงนั้น2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแต่อย่างน้อยเราก็มีเวลากลับมาบ้านมาทำความสะอาดบ้านมาทำกับข้าวรอแฟนแฟนเขาทำงานประจำเขาเลิกงานมา5 โมงเย็นอย่างน้อยถ้าเราคิดถึงตรงนั้นก็คือเราได้มาอยู่ใกล้คนที่รักเราห่วงใยเราดูแลเรา support เรามา ก่อนที่เราจะมาอยู่ที่นี่ปี2 ปีสามีเคยส่งเสียให้รายเดือนเรานะตอนนี้เราก็อาจจะได้มาดูแลเขาบ้างตอบบุญแทนคุณเขานิดนึงถ้าเราคิดอย่างนี้นะคะเราได้มาอยู่ใกล้คนที่เรารักถอดหัวโขนออกเถอะค่ะ เพื่อนโตโต้เองแต่ก่อนที่โตโต้ไปทำงานบริษัทด้วยกันวนไทย4-5 คนพี่คนหนึ่งแกก็เป็นอบต.มาทำงานที่อำเภอมาเป็นนู่นเป็นนี่มาหลายคนนะคะถ้าเรายึดติด ยากค่ะที่เราจะต้องก้าวผ่านไปได้ที่เราจะต้องไปเจอโอกาส ใหม่ๆยอมลำบากเถอะค่ะ เดือน 2-3 เดือนแรกปีโตโต้ยิ่ง3 ปีนะคะกว่าจะเรียนจบกว่าจะได้สอบภาษาเขาเสร็จตัวบทกฎหมายเขาเสร็จแต่มันก็ถือว่าเป็นตาม step สำหรับโตโต้นะคะ เขาให้โอกาสเราภายใน3 ปีเรียนแล้วก็สอบภาษาบ้านเขาให้ได้ก่อนได้ diploma หรือว่า certificate นะคะใบประกาศของทางโรงเรียนก่อนใบนี้มันเป็นใบต่อยอดวันข้างหน้าเราอยากเปิดร้านอยากแต่งงานอยากขอสัญชาติอยากอะไรมันก็เป็นใบเบิกทางไล่กันมานะคะ เห็นน้องคนนี้บอกว่ากลัวเป็นโรคซึมเศร้าจังเลยค่ะรู้สึกเหงาเหงานู่นนี่นั่น อย่าคิดมากค่ะ ชีวิตเราเราพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนมันไม่มีอะไรแน่นอนมันไม่มีอะไรที่จะได้ดั่งใจเราทุกอย่างนะคะขนาดเราบางวันตื่นขึ้นมาเรายังไม่ถูกใจตัวเอง 100% เลยค่ะนับภาษาอะไร ค่อยๆก้าวค่อยๆเรียนรู้ไป เดินต่อไปในวันข้างหน้าอย่างน้อยทางที่เราเดินทางที่เราเลือกณตอนนี้ก็คือทางที่เราเองเลือกเดินนะคะ เราจะไปทำไมแบบนี้ทำไมอย่ายกตัวนั้นตัวนี้มานะคะมันทำให้เราหมดพลังนะคะคำว่าทำไมเราเตะทิ้งไปก่อน เริ่มใหม่สิวะฉันก็จะเริ่ม ใครบ้างที่จะไม่เริ่มคะใครมันก็เริ่มจากศูนย์ทั้งนั้นกว่าจะได้เป็นมาดามกว่าจะได้สบายกว่าจะได้ทำงานดีๆไม่ว่าทางเมืองไทยหรือทางเมืองนอกมันก็ต้องเริ่มจากศูนย์ทั้งนั้นค่ะบอกว่าฉันทำงานตัวนี้มาตัวนั้นมาอย่ายึดติดค่ะถ้าเรายึดติดเราก็ยิ่งเป็นทุกข์ถอดออกค่ะโตโต้ก็เลยแนะนำเหมือนกันนะคะแต่ก็ไม่ได้แนะนำมากนะคะพูดตรงนี้ก็เผื่อมีใครได้ยินบ้างนะคะได้มาเอาไปปรับใช้ในชีวิตบ้างนะคะโตโต้เองก็มาใหม่ๆทำไมมันหนาวขนาดนี้ฉันต้องปั่นจักรยานทำไมผัวฉันไม่ไปส่งฉันทำไมเขาไม่นี่ทำไมเขาไม่นั่นเคยถามตัวเองเหมือนกันอยู่พักหนึ่งนะคะ 3-4 เดือนแรกโอ้ยร้องไห้ปั่นจักรยานไปกว่าจะถึงโรงเรียนผ่าดงหิมะผ่าลมพายุไปน้ำหูน้ำตาไหลเป็นทางน้ำมูกก็ไหลค่ะกว่าจะไปถึงโรงเรียน 3-4 กิโลเมตรข้างนอกแล้วก็จักรยานธรรมดานะตอนนั้นแฟนก็ไม่ได้ว่ารีบซื้อจักรยานไฟฟ้าให้เรานะคะเขาอยากให้เราอดทนแข็งแกร่งค่อยๆเรียนรู้ไปฝรั่งส่วนมากไม่ใช่ว่าลูกเขาหรือว่าเราหรือว่าใครเขาก็จะไม่ตามใจกันตั้งแต่ทีแรกนะคะเขาอยากให้เราเห็นความลำบากไปก่อน ธรรมดาแฟนโตโต้เองก็ไปส่งโตโต้ก่อนก็ได้ก่อนจะไปทำงานก็ไม่ไปส่ง ปั่นไปอะไรไปน้ำหูน้ำตาเล็ดกูนึกถึงบ้านฉันเด้ทำไมบ้านฉันไม่เป็นแบบนี้ทำไมมาอยู่เมืองนอกนี่เหรอเขาเรียกว่าหมาดำหรือว่ามาดำทำไมเป็นแบบนี้นะตอนนึงก็คิดเหมือนกันพอเราหลุดคิดตรงนั้นไปได้ 3-4 เดือน 5 เดือนโตโต้ก็เลย ย้อนมองก็ต้องยอมรับถ้าเราไม่เปิดใจยอมรับกับสังคมกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นที่ทางเมืองนอก เราก็จะก้าวต่อไปยากไหนๆเราก็มาแล้วหรือว่าเราจะกลับไปเราทำวีซ่ามายากเย็นแสนเข็ญกว่าจะสอบสถานทูตเสร็จกว่าจะอะไรเสร็จกว่าจะได้มากว่าเขาจะอนุมัติใช้เวลาตั้งนานนะคะเราสู้ต่อไปเพราะเป็นทางที่เราเลือกเดินแล้วถอดหัวโขนทางเมืองไทยเราออกค่ะเราเดินไปไหนเราก็จะได้ไม่หนักคอก็จะได้ไม่เอียงค่อยๆปรับค่อยๆเรียนรู้ไปมันไม่เกินความสามารถคนนะคะนี่ก็คือพูด เป็นอุทาหรณ์เป็นคติสอนใจเป็นประสบการณ์ของตัวเองสัมผัสมาเหมือนกันไม่ใช่ว่าตัวเองดีนะคะแต่ตัวเองเราก็เจอมาค่ะถอดเถอะค่ะหัวโขนโตโต้เองยิ่งถ้าพูดย้อนหลังไปยิ่งโอ้ยเราก็ทำงานมาหลากหลายอย่าง นะคะเรายังยอมรับมาทำตรงนี้เป็นประสบการณ์จากทำงานล้างส้วมทำความสะอาดโรงแรมทำงานโรงงานทุกอย่างก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตนะคะเป็นพลังนะคะให้เราแข็งแกร่งในการที่มาเริ่มต้นใหม่เมืองใหม่ชีวิตใหม่กับต่างประเทศนะคะ ถามใจตัวเองถ้าเราสู้เดินหน้าเลยค่ะอย่าคิดมากไม่มีใครมาแทนเราได้ตัวเราเท่านั้นนะคะที่จะช่วยตัวเองได้นะคะเราเลือกเดินแล้วนะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะคะขอบคุณมากๆจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายค่ะ